แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ตอนที่ 7 นะครับ ร้านนี้ถึงจะดูเล็กแต่มันก็เป็นร้านที่ขึ้นชื่อ ที่ต้องกินในหนานโจวเลยนะ คนมากินอาหารที่นี่มีทั้งคนธรรมดาไปจนถึงระดับรวยล้นฟ้าเชียวล่ะ โว้ว คนเยอะขนาดนี้เลย เปลี่ยนไปกินร้านอื่นกันดีกว่า ให้รอแบบนี้คงไม่ไหว ให้รอแบบนี้คงไม่ไหว เอ๊ะ <laughs> อาหารที่ฉันเฝ้าต่อแถวมาครึ่งวันในที่สุดก็ได้กินสักที ฉันจะกินให้พุงแตกเลย อาม เฮ้ยไง เอ๊ะ ไอ้เวรใครฟะ ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องไม่ใช่เหรอ แต่มีเงินมากินของดีนี่นะ จางจื้อหลิง ว้าวสาวสวยนี่เหรอ หรือว่าเธอจะเป็น ฉันก็ใช้แรงแลกแล้วไง ทั้งทำงานบ้านทั้งทำกับข้าวแล้วไงยังไม่พออีกเหรอ เฮ้ย ไหนๆก็เป็นคนกันเองแล้วงั้นมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง กินด้วยกันชื่อหนิงจะได้แนะนำว่าที่พี่สะใภ้คนนี้ ให้ฉันรู้จักด้วยไง เฮ้ยเธอไม่ใช่แฟนฉัน ฮะ เลี้ยงเหรอ ถ้าอย่างนั้น แหมจื้อหนิงตัวเองอย่ากโกรธเขาเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้ขอถ้วยช้อนเพิ่มอีก2ที่ครับ เอาซี่โครงหมูราดซอสเปรี้ยวหวาน ไก่3รส กุ้งผัดเผ็ดมะม่วง เนื้อวัว A5 เอ๊ะ จางจื้อหลิงเฉิงหวง ชิ พี่เจียงเพื่อนพี่เหรอคะ ก็แค่เพื่อนร่วมชั้นน่ะ พี่เจียงขาเขาหิวแล้วไม่อยากรอเลยอ่ะ ได้จะได้ จางจื้อหลิง แกดูสิร้านนี้ไม่ค่อยจะมีโต๊ะเหลือแล้วเอางี้ไหม สถานที่ของพวกแกให้เรา ไม่เอา นายไปซะเถอะ น้อยไปเหรอจริง เจียงจิงเฉิง พวกเราบอกไงว่าไม่เอาไง <laughs> เฉิงหวง ฉันรู้ว่านายยังติดใจเรื่องนั้นอยู่ได้ ฉันเพิ่มมาอีก20,000เป็นไงการชดเชย เรื่องอะไร <laughs> นายยังไม่รู้หรอกเหรอ ก็ตอนนั้นพ่อแม่ของเขาขัดขวางการรื้อถอนไม่ยอมย้ายบ้านออกไปเอง คนแก่แหละนะ ไม่อยากย้ายก็เข้าใจแต่ก็ไม่น่าถึงขั้นต้องโกรธจนตายเลยหรือเปล่า นายคิดว่าเรื่องนี้โทษใครได้ล่ะ ไอ้ดิฉันเอ้ยติง ยา ติ เอ๊ะ ไปซะ ฟิวที เฮ้ยจางจื้อหลิงไอ้คนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงแกกล้าลงมือกับบริการของฉันงั้นเหรอ แก แก ไปซะ พวกเรากลับ คอยดูเถอะ คอยดูว่าฉันจะทำยังไงกับพวกแก ต่อกันตอนที่8กันนะครับ บ้านจางจือหนิง ฟุบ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  เฮ้ย ผ่านมาหลายวันแล้วยังไม่มีข่าวข่าวเรื่องการมาบูนเลย ไม่มีเงินจะไปซื้อวัตถุดิบหรือยังไงหรือว่าเราจะต้องเข้าป่าหาเองซะแล้ว ติ๊งต้อง เอ๊ะ เฮ้ยต้องไปงานเลี้ยงลูกแล้วนะทำไมยังแต่งตัวแบบนี้อยู่อีกล่ะเนี่ย เอ๊ะ มัวแต่คิดอะไรอยู่ฟ้างานจะเริ่มอยู่แล้ว เอ๊ะ งานเลี้ยงรุ่นงั้นเหรอ ฉันลืมไปซะสนิทเลย พี่สะใภ้ไปด้วยกันไหม งานเลี้ยงรุ่นพาครอบครัวไปได้ด้วยนะ เอ๊ะ งานเลี้ยงเท่ากับข้าวฟรี ได้กินเนื้อ ปิ้ง รอฉันแป๊บหนึ่งฉันไปด้วยฟิว คิดจะไปป่วนอะไรที่งานเลี้ยงรุ่นของฉันอีกล่ะเนี่ย คิง เฮ้เหลือเชื่อ แต่งเสร็จในวิหนึ่งวิ มาที่งานเลี้ยงรุ่นกันนะครับ ชิ ยายตะกละ อ่ะอันนี้โทรศัพท์ที่เท่าแก่ลินเตรียมไว้ให้นาย เมื่อกี้รีบๆก็เลยลืมเอาให้น่ะ ในเครื่องเมมเบอร์ไว้แล้วหลังจากนี้จะได้สะดวกเวลาคุยเรื่องงานประมูล เอ๊ะ โทรศัพท์สมัยนี้ใหญ่ไปหน่อยมั้งเนี่ย สมัยก่อนอะไรเล็กๆใช้ง่ายดีออก นายถือกลับหัวอยู่นะ ต้องใช้แบบนี้ดูนี่ ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ด้วยอันนี้เอาไว้ชาร์จอันนี้ฟังเพลงอันนี้โทรอันนี้อัดเสียง โอ้ เราหายไปแค่8 ปีแต่โทรศัพท์ยุคนี้พัฒนาไปไกลขนาดนี้เลยแฮะ ดูนั่นคุณชายเจียงมากับคู่มั่น เหมาะสมกันจริงๆ จุจุจุดาวเด่นประจำห้องของปี ตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยแฮะ คุณเจียงมาแล้วคุณเจียงพูดอะไรหน่อยสิครับ ตั้งแต่ได้จบกันไป พวกเราก็ไม่ได้เจอกันหลายปีวันนี้พอได้เจอกับทุกคนฉันก็รู้สึกมีความสุขมาก และก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เสียสละเวลามาเพื่องานเลี้ยงรวมตัวครั้งนี้ สถานที่จัดงานในวันนี้เป็นธุรกิจครอบครัวของตระกูลฉันพอดี ทุกคนกินดื่มเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจฉันจ่ายเอง คุณเจียงเจ๋งโคตร ใจยังเด็ดรอเลย มา ดื่มให้คุณเจียงของเราสักแก้วเพื่อคุณเจียง อาหารพวกนี้อยู่ดีๆก็เหม็นแฮะ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่กินก็เสียดายออกงอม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  เฮ้ยจางจีหลิงเชิงหวงทุกคนเขาดื่มให้คุณเจียงกันแล้ว นายสองคนจะแปลกแยกไม่ได้นะมาเร็วแฟนของนายก็ด้วยดื่มให้คุณเจียงสักแก้ว ทำไมพวกเราต้องดื่มให้เขา เอ๊ะ จางจีหลิงไปคว้าเอาผู้หญิงที่ไหนมาทำแฟนเนี่ยไม่มีมารยาทเอาซะเลย คุณเจียงเขาอุตส่าห์ใจดีจ่ายเงินให้ไม่ขอบคุณก็แล้วไป แต่ยังมาถามว่าทำไมเนี่ยนะ ชูชี จะเป็นยังไงฉันรู้ดีอยู่แล้ว คงไม่ต้องให้นายมายุ่ง โอ้โหว่าหน่อยไม่ได้เลย ขั้นต่อไปก็จะต่อยฉันใช่ไหมล่ะ อย่านึกว่าฉันไม่รู้นะก่อนหน้านี้เรื่องที่คุณเจียงของพวกเราอุตส่าห์ใจดีให้เงินแก แต่แกกลับทำร้ายคุณเจียง มือคุณเจียงยังมีแผลอยู่เลย เฮ้อ หน้าโง่ฟังเสียงลมเป็นเสียงฝน ไม่เป็นไรใช่ไหมคุณเจียงเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยเจ็บบ้างไหมคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ยจางจือหนิงแกชั่วเกินไปแล้ว รีบไปขอโทษคุณเจียงของเราเดี๋ยวนี้ ถูกต้องรีบขอโทษซะ คุณเจียงอุตส่าห์ใจกว้างให้แกยืมเงินแกกลับเนรคุณเขา ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาแต่ก็ร่วม ช่วยด่าเฮ้น่าหัวเราะจริงๆใช่เลยใช่เลย เอาล่ะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณนะที่เป็นห่วงฉัน แต่ก็ให้มันจบไปเถอะเดี๋ยวเขาอารมณ์เสียขึ้นมาทำร้ายทุกคนเข้าจะไม่ดี ไม่ได้ ถึงคุณเจียงจะใจกว้างแค่ไหนแต่คนดี กับพวกเราขนาดนี้เรื่องนี้จะให้มันจบง่ายๆไม่ได้หรอกมันจะต้องมีบทสรุป เดนสังคมแบบนี้ไม่ควรปล่อยไว้เพื่อนๆเห็นด้วยไหม ใช่จะต้องจัดการถูกต้อง มันต้องชดใช้ เป้งฮีไอ้ผู้หารากเอ้ย อย่าเลยชินห่วง เรื่องไร้สาระแบบนี้อย่าไปยุ่งเลย เราไปกันเถอะ เฮ้ยยังไง โดนเปิดโปงก็เลยคิดจะหนีสินะ พวกเราอย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ ใช่ล้อมไว้ล้อมไว้ กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ